ครับก็โดยปกตินะครับ เวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนขนาดของไอคอนที่อยู่บนหน้าจอเนี่ย เราจะทำได้โดยการคลิกขวา จากนั้นก็เลือก Resize Icon นะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนได้แค่ไอคอนเดียวนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนหลายๆไอคอนเนี่ย เราจะต้องเสียเวลาในการที่จะคลิกขวาทุกไฟล์ แต่ถ้าเราในที่นี้นะครับ Ubuntu สิบสองจุดศูนย์สี่ เนี่ยสามารถทำได้ ทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนไอคอนทุกไอคอนนะครับ มีขนาดเท่ากันหมดนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดโปรแกรม Nautilus ขึ้นมาก่อน ซึ่งถ้าเป็น Windows เนี่ยก็ จะ เทียบได้กับโปรแกรม Windows Explorer นะครับคลิกที่ไอคอนคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Nautilus หรือเป็นโปรแกรมเรียกดูไฟล์ ที่อยู่บน Ubuntu สิบสองจุดศูนย์สี่ นะครับ จากนั้นไปที่ อันนี้เขาเรียกว่า Taskbar มั้ง ไปที่ Taskbar ของ Ubuntu สิบสองจุดศูนย์สี่ นะครับ เมนู Edit นะครับ ซึ่งเมนูตรงนี้ก็คือเมนูของโปรแกรม Nautilus นะครับ Preference จากนั้นไปที่ เนี่ยนะครับ Icon View Default นะครับ เราก็จะเปลี่ยนซะ ปกติมันเป็น หนึ่งร้อย นะครับ เปลี่ยนให้เป็นสัก หกสิบ นะ ไอคอนของเราก็จะเปลี่ยนขนาดไปทั้งหมดแล้ว นะครับ คือถ้าอยากจะได้เล็กกว่านี้ก็ ปรับเอานะครับ เล็กสุดก็คือ สามสิบสาม สังเกตนะครับว่ามันจะ ไม่มี ข้อความเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้ว หกสิบหก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่า พอรับได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว